はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ตัวแรกของกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันนะครับอ่ะแล้วก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เริ่มหัวข้อแรก Limited Quest นะครับและนี่ก็จะเป็น Quest ในครั้งนี้กับ Quest เดิมเล่าใหม่กันอีกแล้วนะครับกับตัว Flurry of Flowers Clean-Up Op ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือจะเป็นของปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันก็มีคอนเซปต์คล้ายๆกับของปีก่อน สองพันยี่สิบสี่ กันเลยนะครับ ก็เป็น quest ที่เราได้สูงสุดทั้งหมด แปด คน เจอกับมอนสเตอร์เลเวล เก้าสิบห้า แล้วก็จะมีแค่ rank นี้ rank เดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับการเข้าตัว quest นี้ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไปถึงสามารถลงตัว quest นี้ได้ ต่อมาจะเป็นการผ่านนะครับ ก็คือทำการกำจัดมอนสเตอร์ตามหมายเนี่ยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็การล้มเหลวนั้นก็คือมีการใช้เวลามากกว่า สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นของรางวัลกันบ้าง ก็เริ่มจากสิ่งนี้ที่เรียกได้ว่าให้แต้มซะเยอะกันเลยนะครับ นั่นก็คือตัวแต้ม Seasonal Point แต้มของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งหากว่าผ่านครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้แต้มเยอะถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน แต้ม นี่เรียกได้ว่าให้แต้มแบบมากๆต่อรอบกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเล่นผ่านครั้งแรกนั้น เราจะรับบัตรใบนี้ด้วย ก็คือจะเป็นตัวบัตร Spring ยี่สิบห้า Special Scratch Ticket นะครับ ก็คือบัตรที่ใช้ในการเปิดตัวตู้ Special ของกิจกรรมในครั้งนี้กันได้ ซึ่งก็ได้มา สิบ ใบในการเล่นครั้งแรกนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีการ drop ด้วยนะ ซึ่งการ drop เนี่ยมันจะมีทั้งแบบบัตรเต็มใบ แล้วก็แบบเป็น voucher ที่เป็นเศษบัตรกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเศษบัตรเนี่ยสิบใบก็จะสามารถนำมาแลกแบบเป็นบัตรเต็มได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับ อ่ะ มีการ drop พวกอาวุธของต่างๆนานาหลอดอาร์เมนก็จะมีเป็นแกนกีการ์ดเมสุติที่แบบเป็นหลอดรับสูที่แบบมีโอกาส drop กันได้ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับ มีการ drop ตัวของขั้น สาม ที่ใช้ในการทำตัวอาวุธซีแบบเซริโอหรือไม่ก็เป็นตัวชุดเกราะสิบเอ็ดดาวนั่นเองนะครับ ก็คือมีการ drop ขั้น สามเนี่ยใน quest นี้กันเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าไม่ต้องไปลงหอคอยลูเชียลูไม่ต้องไป ลง Urgent Quest แล้วลงฟาร์ม quest ได้เรื่อยๆ ก็สามารถได้รับไอเทมมาใช้ในการอัปเกรดของกันได้ด้วยนะครับ ที่เหลือก็ของทั่วไปกันละ อ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับของ drop ในครั้งนี้ อ่ะทีนี้ไปลุย quest กันเลยดีกว่า โอเค เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ ก็สำหรับตัว quest Flurry of Flower เนี่ย ก็ยังเป็น quest ที่อยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกของ แอริโอเหมือนเดิมกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากตรงตีนเขาแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปที่บนยอดกันนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับในครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่มียาฟื้นเลือดยาชูให้เก็บกันแล้วนะครับ นั่นก็เพราะว่ามันเก็บ auto กันแล้วนะ คือรู้สึกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเวลาที่มี quest แบบนี้มา เราจะแบบไม่จำเป็นต้องไปนั่งเก็บตัวยาอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าตัวระบบเนี่ยมันจะเก็บให้ auto เลยก็จะเห็นว่ามีแบบยาเต็ม สิบ อัน มียาชุบ ห้า อันเนี่ยแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะตรงนี้ก็เปิดมาก็เจอกับตัวบอสเลลินูกับ monster ที่ก็จะค่อยๆ spawn ออกมาออกมากันเรื่อยๆนะครับ ก็ทำการกำจัดตัว monster ทั้งหมดเนี่ยระหว่างทางไปเรื่อยๆเพื่อเปิดทางไปต่อนะครับ อ่ะมันก็จะเสร็จปุ๊บก็จะมีจุดเร่ง speed เนี่ยให้เราสามารถเร่งความเร็วได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ จะแบบรีบๆผ่านตัว quest กันไวๆกันเลยเนอะแล้วก็มี monster เนี่ยมาขวางทางกันไป อ่ะเราก็ทำการตี monster ไปต่อกันได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนที่จะมี monster นะครับอยู่ที่ด้านล่าง แล้วก็จากนั้นน่ะมันจะมีแก๊งปลาหินน่ะ spawn ออกมาด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าลิงพวกนี้ อ่ะลิงพวกนี้นะครับ มันจะเป็นมันจะปาหินออกมาเห็นป่ะมันจะปาหินออกมาแบบเยอะแบบมากๆกันเลยนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปตีมันนะ เพราะว่าถ้าเราเคลียร์ monster ด้านล่างครบนะครับ ด้านบนน่ะมันจะ spawn หายไปเองเลย เพราะฉะนั้นถามว่าใครทำ speedrun เนี่ย ก็แนะนำว่าให้ตีแต่ monster ที่อยู่ด้านล่างเท่านั้น แก๊งปลาหินเนี่ยไม่ต้องสนใจมันเลยกันเลยกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะตรงนี้ก็เคลียร์ monster กันต่อไป มีอุกกาบาตตกลงมา แล้วก็เจอกับตัวบอสหนุมานกันอีกแล้วนะครับ
照準を撃ちます。撃ちます。
対象の消滅を確認。お疲れ様でした。
เมื่อกำจัดบอสกับลูกน้องครบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะให้เราทำการเปิดตัวหีบตัวอุกกาบาตมา จากนั้นก็รีบวิ่งตรงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะมีแบบเป็นทางขึ้นนะครับ เป็นทางไปเรื่อยๆ ซึ่งทางตรงเนี้ยแต่ละรอบเราจะเจอไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็อาจจะแบบว่าอ่าเป็นเส้นตรงบ้าง โค้งแบบนี้บ้าง โอ้ยเกือบโดน <laughs> อันนี้ก็ระวังกระสุนของตัว monster กันหน่อยกันละกัน อ่ะแล้วเมื่อถึงสุดทางนะครับ มันจะมีไดจับให้เราสามารถตี monster แบบด้านล่างเนี่ยแบบแรงๆกันได้ ก็สามารถใช้วิธีเนี่ยในการเคลียร์ monster อย่างรวดเร็ว แล้วก็เจอกับตัวบอสต่อกันเนื่องกันไปเลยนะครับ
撃ちます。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 本番はこれからです。と、ミサコはミサハフルフーストを最終展開します。照準を修正。照準を修正。撃ちます。撃ちます。照準を修正。撃ちます。照準を修正。
เมื่อเราเอาชนะตัวบอสสุดทางอย่างตัว Thunder Banzer Thunder Banshee เรียบร้อยแล้วนะครับ
撃ちます。
ในครั้งนี้ยังมีต่อครับ นั่นก็คือเจอกับตัวบอสเสือแบบของตัว Starless นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นบอสสุดทางจริงๆกันแล้วนะ เมื่อกี้นี้เป็นบอสแบบของเมื่อปีก่อนกับก่อนๆใช่ไหมแต่ว่าคราวเนี้ยเราจะเจอเจ้านี่เป็นตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือเราจะไม่เจอกับลูกน้องด้วย
照準を修正。
ก็คือเน้นโฟกัสไปที่บอสกันได้เลยนะครับ
照準を修正。照準を修正。修正。照準を修正。撃ちます。照準を照準を修正。
Season Quest เคลียร์และนี่ก็เป็น quest ของช่วงฤดูใบไม้ผลิอันแรกนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มีการบอกทั้ง rank เวลาการผ่าน อี เอ็กซ์ พี เงินเมเซนต้าแต้ม เจ็ดหมื่นห้าพัน แต้มต่อรอบกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคนที่จะมาฟาร์มแต้มเนี่ย ก็แนะนำว่าให้มาฟาร์มที่ quest นี้กันได้เลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของเราต่างๆนะครับ ก็มีแบบว่าอาวุธต่างๆนานา มีตัว item material ต่างๆ แล้วก็ไฮไลท์ที่เรามาหากันเนี่ย ก็คือจะเป็นของที่ใช้ในการอัพตัวอาวุธ สิบสอง ดาว กับตัวชุดเกราะ สิบเอ็ด ดาวนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นบัตรใบนี้ อ่ะ อันนี้ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับ ที่ได้แบบแบบเต็มใบมา ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เป็นอันนี้แทน ก็คือเป็นตัว voucher ที่แบบเป็นเศษบัตรนะครับ ต้องทำการรวบรวมให้ครบ สิบ ใบที่จะสามารถกลายบัตรเต็มใบได้ หนึ่ง ใบนั่นเอง แล้วก็จะมีพวกหลอด แอล ซี ที่เป็นแบบระดับสูง แล้วก็ถ้าโชคดีก็อาจจะได้แบบหลอดจริงๆของตัวอาร์เมนเนี่ยมากันด้วยนั่นเองนะครับ มีพวกของอาร์เมนต่างๆนานาทั่วไปประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเค เก็บของเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เราก็สามารถออก quest แล้วก็มาลงซ้ำกันได้แบบเรื่อยๆกันได้เลยนะครับอ่ะแต่ก็ทีนี้ขอพูดถึงสิ่งหนึ่งก่อน นั่นก็คือตัว task หรือก็คืองานนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีตัวงานรายวันอยู่กันด้วยนะครับอ่ะงานรายวันก็คือจะเป็นตัวนี้ ก็คือถ้าหากว่าทำการผ่าน Limited Quest นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยวันละหนึ่งครั้ง เราจะได้อ่าของรางวัลที่เป็นแต้ม สามหมื่น เอ็กซ์ พี สามหมื่น แล้วก็มีทั้งตัวบัตร Special Cash แบบเต็มใบเลยนะ แล้วก็มีเศษตัวบัตร Voucher ของตัวทิกอ่าของแบบ Augment Transfer อยู่กันด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือจะได้รับมาวันละครั้งวันละครั้งกันไปเรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่าเราลงวันละครั้งนะครับ ได้แต้ม เจ็ดหมื่นห้าพัน จากตัว quest แล้วก็ได้อีก สามหมื่น จากตัวงานกันด้วยนะครับ หมายความว่าลงวันหนึ่งเนี่ยได้แสนแต้มกันอย่างแน่นอนก็อย่าลืมมาลงกันด้วยกันละกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัว quest นี้อยู่แค่สัปดาห์เดียวนะครับอ่ะถ้าหากว่ามาดูที่ตัว Title หรือก็คือเป็นฉายานะครับ มันจะมีฉายาที่เป็นของตัว quest อยู่กันด้วย ซึ่งอันเนี้ยมีการบอกเอาไว้นะครับว่ามันจะสามารถทำได้จนถึงแค่วันที่ สิบสอง มีนาคมเท่านั้น ก็คือมันจะอยู่แค่สัปดาห์เดียวสำหรับ quest ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็จะมี quest Limited แบบใหม่เข้ามา ซึ่งก็จะมี mechanic ที่แตกต่างจากเดิมกันแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่แบบแปลกใหม่มากขนาดไหน ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้อย่าลืมมาฝากกันด้วยกันละกันนะครับ เพราะว่ารอบหนึ่งเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน เกือบแสน นับตัวงานเสริมด้วย ยังไงก็ได้รอบละแสนกันเลยทีเดียวก็อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยกันละกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน